ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับสายๆนะครับ 10 นาฬิกาของเช้าวันที่ 29 กรกฎาคม 67 นะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันนะครับจะสิ้นเดือนนะครับ แต่ฤดูฝนก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนก็ยังอยู่ แล้วก็ฝนลงทุกเช้าทุกวันทุกเย็นนะครับ จากการที่ เว้นระยะห่างของการฉีดในเรื่องของยาเพลี้ยไฟไรแดงนะครับ ยาหนอนยาแมลงนะครับ ครึ่งเดือนมาแล้วฉีดไม่ได้นะครับ เนื่องจากฝนลงตลอด แล้วก็อย่างมะขามตัวนี้นะครับ เป็น มะขามหวานนะครับ ของ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผมฉีดฮอร์โมนทุเรียนไปนะครับเนี่ยสวยงามมากเลย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอีกนานหรือเปล่าผมพยายามตัดไปแล้วนะครับ ตัดยอดตัดกิ่งก้าน เพราะมันคุมทุเรียนนะครับ ก็ที่ว่ามันเจริญเติบโตแล้วก็ใบใหญ่ใบหนาแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นฮอร์โมนทุเรียนที่ผมฉีด มาดู ทุเรียนต้นนี้นะครับ เข้าสู่โหมดของทุเรียนนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกนะครับสวนของท่านนะครับ ใบไม่เขียว ใบเล็ก ใบไม่ใหญ่นะครับ ดูคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นคำตอบที่ดีนะครับ หลังจากที่ทุเรียนผ่านฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝน แล้วก็ทำใบ พอทำใบแล้วผมได้ยอดใหม่มานะครับ พอได้ยอดใหม่มา ก็ ฉีด อาหารทางใบนะครับ ก็เลยใบใหญ่อย่างที่เพื่อนสมาชิกเห็นนี่แหละครับนี่ เสียดายไม่ได้เอาตลับเมตรมา เดี๋ยวผมจะเอาตลับเมตรมาแป๊บหนึ่งครับ ครับ มาดูจากที่ไปเอาตลับเมตรมานะครับ ใบทุเรียนใบแรกๆเพื่อนสมาชิกต้องเห็นนะครับ ว่าเป็นใบเก่านะครับ เป็นใบเก่า ใบนี้ก็ได้ครับใกล้ๆนี้ ประมาณ10เซนนะครับ ประมาณ10เซนความยาวนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่3นะครับ อยู่ที่3เซน แต่พอได้ใบใหม่นะครับ พอได้ใบใหม่ ใบนี้ก็ถือว่าเป็นใบใหม่ ยอดใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นยอดใหม่ อันนี้เป็นใบเพกำลังใบอ่อนนะครับ อ่อนนุ่มนิ่มอยู่กำลังจะเข้าสู่ใบเพ แล้วก็ตัวนี้ก็มีใบอ่อนแซมเข้ามากำลังกลาง แล้วก็มียอดนะครับ ยอดเล็กๆนี่ ดูใบนี้นะครับเนี่ย กรณีความยาวนะครับ เมื่อเทียบกับใบเก่า <laughs> นี่ความยาวจากนี้นะครับ17 18นะครับเนี่ย นะครับ เทียบเฉพาะที่โคนนะครับ18เซนนะครับ18เซนนะครับ18เซนดูใบนี้นิดนึงนะครับ ตัวนี้อยู่17นะครับ ตัวนี้17เซนนะครับ เพื่อนสมาชิกตัวนี้17เซนความยาวนะครับ ตัวนี้18เซนแล้วดูความกว้างนะครับ 4นะครับ4ถึง5เซนประมาณ4ครึ่งๆหน่อยๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่า ถ้าต้องการเป็นใบใหญ่นะครับโอ้ดูดินแฉะเดี๋ยวมาต้นที่มัน ง่ายๆใกล้ๆนี้ดีกว่า เพื่อนสมาชิกลองดูตรงนี้นะครับ ใบเก่านะครับ ที่มาจากต้นเขานี่ เดี๋ยวผมจะวางกลับนี่คือใบเก่านะครับ นี่ใบเก่าที่มาจากเขานะครับ นี่2 เดือน2 เดือนครึ่ง นะครับ แล้วนี่ใบที่ผมทำนะครับ นี่ ยอดใหม่ที่ผมทำนะครับ ผมซื้อมาต้นที่เป็นช่วงใบตันนะครับ ใบตัน แล้วมาทำยอดเนี่ยสองใบนี้นะครับสองใบถือว่าออกน้อยอยู่ แต่ว่าก็ใบใหญ่ นะครับนี่ นะครับ ใบใหญ่อยู่นะครับ ใบใหญ่ อันนี้ก็ใบใหญ่อยู่นะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์กบพิกุลนะครับ เป็นพันธุ์ที่หอมหวานมัน เนื้อครีมครีมมี่อร่อยนะครับ นี่ก็เป็นใบใหม่นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น นี่เห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนสมาชิก อาการไม่ค่อยดีเลยนะครับ พอดีใบนี้มันบังนะครับ เพื่อนสมาชิกดูนี่นี่นี่ถ้าเราไม่ได้ฉีดเห็นไหมครับ เพลี้ยจักจั่นนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกได้แชร์ประสบการณ์ ถ้ากรณีที่ยอดใบแบบนี้แล้วมันม้วนกลับหลังอย่างนี้นะครับ เป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับ เพลี้ยจักจั่นมันดูดกินน้ำเลี้ยงนี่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 พลิกมาดูนะครับนี่มันก็เลยทำให้เสียยอดใบนะครับ เนี่ย เสียยอดใบนะครับ ไม่ได้ คือไม่เกี่ยวกับ สารเคมีทางใบนะครับ ผมไม่ได้ฉีดมาครึ่งเดือนแล้วนะครับ นี่เป็นเพลี้ยนะครับ สังเกตจากตรงไหน สังเกตจากใบที่มันม้วนไปข้างหลัง นี่คือเพลี้ยจักจั่นถ้าเป็นเพลี้ยไฟนี่ขอบใบมันจะไหม้นะครับ ไฟก็คือไหม้นั่นเองนะครับ คือจำง่ายๆว่าไฟมันจะไหม้แล้วมันจะขอบใบมันจะออกไม่ไหม้แห้งๆแล้วก็บิดงอแล้วก็ร่วงนั่นคือเพลี้ยไฟ แต่ถ้าเพลี้ยจักจั่นเนี่ยขอบใบมันจะเป็นประมาณนี้นี่มันห่อเนี่ยอย่าคิดว่ามันรับสารเคมีเยอะนะครับ เพราะผมไม่ได้ฉีดมาครึ่งเดือนแล้วนะครับ แล้วฝนตกทุกวัน อันนี้คือ เพลี้ยจักจั่นมาดูตรงไหนครับ นี่มาดู นี่พยานหลักฐานมาอยู่ตรงนี้ นี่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  เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ นี่นี่ขาวเลย ที่มันเกาะกินอยู่ตามตรงกลางนะครับ อยู่ตามตรงกลางตัวนี้แหละครับเนี่ยกลางที่ก้านใบนี่ขาวเต็มเลยครับนี่เพลี้ยมองไม่เห็นนะครับ ต้องซูมนะครับ แต่พอมองเห็นด้วยสายตาอยู่ขาวๆน่าขยะแขยงเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยววันนี้ไม่รู้จะฉีดได้หรือไม่นะครับ ฝน 15 วันแล้วเนี่ยครับทำให้ใบเสียเลยนะครับเนี่ยใบเสียเลยใบอ่อนเนี่ยเสียสองใบเลย เดี๋ยวจะจัดการนะครับ สิ่งที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกก็คือใบมันใหญ่ขึ้นนะครับ ใบใหญ่ แล้วที่จะ แชร์บอกให้กับเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวมาดู ตัวนี้เป็นกบพิกุลนะครับ มาปลูกใกล้ๆบ้านนะครับ นี่ทำเป็นร่มใกล้ๆบ้านนี่เอง <laughs> ใกล้ๆบ้านนะครับ ใบนี้งองอไม่แน่ใจว่าเพลี้ยลงหรือเปล่านะครับนี่ เว้นนิดหน่อยไม่ได้ครับ ทุเรียนนะครับ มาดูใบเดี๋ยวมาโฟกัสเรื่องของเราก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปว่าในเรื่องของเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นนะครับ สิ่งที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกก็6เซนนะครับนี่ความกว้าง6เซนนะครับ ซึ่ง เอาต้นที่ใกล้บ้านที่สุดก็เลยกันมันเป็นกบพิกุลนะครับ เป็นต้นที่ รักมากต้นหนึ่งนะครับ อร่อยหวานมัน ใบความยาวอยู่ที่15เซนนะครับนี่15เซนนะครับนี่เลข5 15 16เซน อยู่ที่16เซนนะครับ ความยาวไปเกาะตรงที่หัวไหล่มันนี้นะครับ คือไม่ได้ไปตรงที่ก้านนะครับ ไม่ได้พอดีจับมือซ้ายหน่อยอาจจะ โยกไปโยกมาก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็16เซนตัวนั้น18นะครับ ประมาณนี้นี่คือใบที่ใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกยังเห็นว่า เอ๊ะทุเรียนที่สวนนะครับ แล้ว ใบมันไม่ใหญ่ไม่ยาวนะครับ ไม่เขียวไม่หนานะครับทำอย่างไร ผมจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกปุ๋ยสูตรไหนใบ ก็ไม่ทำให้ใบใหญ่มากนะครับ เพียงแต่ว่าถอดยอดรากเดิน มันก็ใหญ่ตามบริบทเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะให้ใบใหญ่ใบเขียวใบหนาใบมันนะครับ จะต้องให้อาหารทางใบย้ำนะครับ <coughs> ต้องขอไปต้องให้อาหารทางใบ ที่เป็นสวนทุเรียนที่เป็นสารอินทรีย์ที่ใช้อินทรีย์นะครับ สวนอินทรีย์ก็ต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารทางดินที่มันพร้อมนะครับ ในธาตุอาหารครบมันก็อาจจะใบใหญ่นะครับ แต่ของผมนี้ผมใช้ทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีนะครับ เคมีส่วนมากผมก็จะใช้ทางใบส่วนปุ๋ยเคมีทางดินนี่ผมงดใช้นะครับ ผมจะใช้ของอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเท่านั้นเอง แต่ที่ขาดไม่ได้คือ ธาตุอาหารทางใบนะครับ ที่ผมฉีดอยู่สม่ำเสมอนะครับ สัปดาห์ละครั้งมากที่สุดก็คือ 10 วันนะครับ ไม่เกิน 10 วันนะครับ ต้องฉีดนะครับ ฉีดตามรอบใบนะครับ อย่างที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าใบอย่างนี้นะครับ ฉีดสาหร่าย <coughs> อาหารรองเสริมนะครับที่ใบใหญ่อย่างนี้นะครับเนี่ยมาสรุปลงตรงนี้เลย สรุปหมายถึงว่าใบใหญ่ใบหนาใบเขียวใบอย่างนี้นะครับ เกิดจากอะไร เกิดจากให้อาหารทางใบ อาหารทางดินให้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องให้นะครับ 20 วันครั้ง เร็วที่สุด 15 วันครั้งนะครับ สูตร 12 3 3 นะครับ อินทรีย์เคมี แล้วก็บวกอินทรีย์ถ้ามีก็บวกถ้าไม่มีก็ไม่ต้องบวกนะครับ แต่ที่ทางใบก็คือเน้นโฟกัสตรงที่ อาหารรองเสริม ถ้าเป็น คือจะให้ใบใหญ่ใบหนาใบยาวอย่างนี้นะครับ เริ่มจากตั้งแต่ยอดผลิแดงนะครับ ตัวนั้นพอเขาเป็นใบดาบนะครับ ก็ให้อาหาร สาหร่ายอะมิโนนะครับ สาหร่ายอะมิโน บวก ในเรื่องของฮิวมิกฟูวิกนะครับฉีดแค่นั้นพอนะครับอย่าเพิ่งให้อาหารรองเสริมนะครับช่วงใบดาบที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วว่าให้เป็นเพราะอะไรไม่ให้เพราะอะไรนะครับถัดมาจนเป็น ใบอ่อนนะครับใบอ่อนก็ให้ยังทิ้งไม่ได้ครับสาหร่ายอะมิโนครับทิ้งไม่ได้ฮิวมิกฟูวิกทิ้งไม่ได้ยากำจัด เพลี้ย แล้วก็ยาลาเป็นปกติครับต้องใส่นะครับบวก zinc นิดหน่อยนึงนะครับตัวนี้เป็นฉีดครั้งที่3จะเป็นใบประมาณนี้นะครับฉีดครั้งที่3ครั้งที่3นี้นะครับขาดไม่ได้คือนับหนึ่งเลยก็คือ อาหารรองเสริมนะครับอาหารรองเสริมที่ มีหลายๆธาตุด้วยกันนะครับ เขาไม่ใส่เยอะหรอกครับเปอร์เซ็นต์เขาไม่ใส่เยอะเขากลัวขาดทุนเขาไม่ใส่เยอะครับเขาใส่อย่างละ 1% 2% ประมาณนี้ฉีดไปไม่ต้องกลัวว่าเป็น toxic ไม่ต้องกลัวว่าจะใบเหี่ยวใบร่วงใบไหม้ไม่มีครับไม่มีตามที่ฉีดมานะครับส่วนใบไหม้ก็คือผสมผิดสูตรนะครับหรือจะเป็นสูตรเข้มข้นเกินไปหรือ EC ผสม ชนิดอื่นที่มันทำปฏิกิริยาต่อกันอันนี้ไม่แน่นอนแต่ที่ผมแนะนำหรือกำลังแชร์นี้รับรองไม่ไหม้นะครับอาหารรองเสริมนะครับ1อาหารรองเสริม2สาหร่ายอะมิโนนะครับขาดไม่ได้ครับ3ในเรื่องของ zinc นะครับ zinc 4ในเรื่องของแคลเซียมโบรอนบวกเข้าไปนะครับเพราะใบใหญ่อย่างนี้เขาอยากแก่เขาอยากเขียวนะครับต้องเสริมเติมให้แต่ zinc ช่วยในเรื่องของการระบบหายใจแคลเซียมโบรอนช่วยในเรื่องของ ขยายเซลล์นะครับขยายเซลล์ขยายใบต้องใส่มาเรื่อยๆนะครับเนี่ยแล้วก็ฮิวมิกฟูวิกประมาณนี้นะครับถ้าอยากจะบวกยาเชื้อราก็บวกไปก็ไม่มีผลนะครับยาเชื้อราไม่ทำให้ใบใหญ่หรือใบเล็กนะครับเพราะมันเป็นยาที่ขับไล่เชื้อราออกจากลำต้นและกิ่ง นะครับแล้วก็บวกกับยาหนอนอย่างนี้ไม่ต้องยาเพลี้ยนะครับยาเพลี้ยก็ได้ยาหนอนก็ได้แต่ที่มันครอบคลุมที่สุดที่ผมใช้ก็คือ ชื่อว่าคอฟีนาเพอร์นะครับคอฟีนาเพอร์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ได้ทั้งหนอนได้ทั้งเพลี้ยได้ทั้งแมลงนะครับยาตัวนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ยก็ผมใช้ก็เกือบหมดแล้วประมาณนี้นะครับรับรองว่าใบทุเรียนของเพื่อนสมาชิกนะครับใบใหญ่ใบหนาใบใหม่นะครับไม่เกี่ยวกับใบเก่าถ้าใบเก่ามันก็เล็กๆมันมาเท่าไหร่มันก็อยู่เท่านั้นนะครับมันก็มีแต่เขียวเขียวแล้วก็ร่วงนะครับเขียวแล้วก็เหลืองเหลืองแล้วก็ร่วงก็แค่นั้นแล้วเราก็ไปลุ้นใบใหม่ว่าทำอย่างไรที่เราจะทำให้ใบทุเรียนเราใบใหญ่ใบยาวใบหนาประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นฉลากไว้ทั้งหมดนะครับไม่มีปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีปิดบังใดๆทั้งสิ้นทั้งอาหารรองโน่นนี่นั่นนะครับผมจะบอกเพื่อนสมาชิกที่ติดตามตลอดก็ถือว่าโอเคเนี่ยเป็นสิ่งที่พอดีใกล้บ้านนะครับ นั่งอยู่ขอบประตู นะครับ นั่งอยู่ขอบประตูมองเห็นก็เลยนึกออกพอดีว่าเอ๊ะจะต้องแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิก เพราะตอนนี้ห้ามใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าไม่มีแดด ถ้าไม่มีแดดพืชเขาไม่คายใบนะครับ คือใบเขาเนี่ยเขาไม่สามารถคายน้ำแล้วก็รากดูดอาหารขึ้นไม่ได้นะครับ ย้ำก็คือให้อาหารทางใบอย่างเดียวนะครับ จนกว่าจะมีแสงแดดค่อยให้อาหารทางดินนะครับ แต่ที่จะช่วยได้ทางดินมีอย่างเดียวก็คือสารเร่งรากฮิวมิกฟูวิกแล้วก็ไตรโคโรมาหรือ BS เพื่อกำจัดเชื้อราเท่านั้นเองนะครับ ส่วนปุ๋ยห้ามใส่นะครับ อย่าเพิ่งใส่นะครับ อดใจไว้สักนิดหนึ่งนะครับ แต่ที่ต้องระวังนี่ครับ น่าหมั่นไส้ในเรื่องของนี่ครับ เพื่อนสมาชิกขาวเต็มใบเลย ก็คงจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจัดการในเรื่องนี้ก่อนผมเสียดายใบกว่าจะได้ใบนะครับ ก็ขอจะ หยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ซื้อในเรื่องของ ก้านยาวมากิโลละ200นะครับ กิโลละ200 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับจาก ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อร่อยมากนะครับ เป็นพันธุ์ที่อร่อยกว่าหมอนทอง ถ้าเทียบกับหมอนทองนี่คนละโลกนะครับ คนละโยชน์เลยนะครับ อร่อยหวานครีม หอมนิ่ม ครีมมี่อร่อยมากนะครับ นั่นคือสิ่งที่อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกว่า ควรหาสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองมาปลูกไว้ทานนะครับ ส่วนหมอนทองก็ถ้ามีที่เยอะๆก็ปลูกเอาไว้ขายนะครับ เพราะคนอื่น ที่เขาไม่ได้สนใจทุเรียนไม่สนใจปลูก ไม่สนใจศึกษาเขาก็คงจะทานได้แค่เพียงหมอนทองนะครับ ส่วนพันธุ์อื่นๆนี่มันยากมันหาทานยากนะครับ หาทานยากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะครับ ประมาณนี้ส่วนเราที่ สมาชิกที่ ชอบทุเรียน ชอบทานทุเรียน ชอบปลูกทุเรียน ชอบปลูกพืช แนะนำเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้มาหลายต้นหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกบชายน้ำก้านยาวหนามดำหนามดำ แชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกผมไม่เคยทานนะครับหนามดำแต่ว่า ผมถามมา10 ล้านนะครับ แล้วก็ หลายจังหวัดหลายอำเภอหลายที่เขาบอกว่าหนามดำ พร้อมทั้งใน YouTube นะครับ เขาบอกว่าหนามดำนั้นกำลังมาแรงนะครับ หรือโอฉีนั่นแหละครับ มาแรงทั้งรสชาติด้วย แล้วก็ทางการตลาดด้วยก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนมูซันคิงนั้น คือเป็น เพียงกระแสนะครับ ผมชิมแล้วมันไม่โอเค มันออกเละๆแล้วก็ ขมมันจะติดปลายลิ้นสักหน่อยนึงนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับคนไทยนะครับ ก็อร่อยเป็นครีมมี่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะ มันก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่จริงๆมันเหมาะสำหรับคนมาเลเซียหรือคนจีนประมาณนั้น แต่คนไทยผมว่าส่วนน้อยนะครับ ขนาดที่เราสั่ง ลาบขมต้มแซ่บเราใส่ขมนี่บางทีเด็กยังกินไม่ได้ <laughs> อย่างนี้เป็นต้น ถ้าทุเรียนกินไปแล้วยังติดขมผมว่ามันน่าจะคายทิ้งนะ โดยเฉพาะวัยรุ่นสมัยใหม่นะครับ แต่ถ้าคนมีอายุหลักสี่หลักห้าน่าจะทานได้อย่างนี้เป็นต้น ก็แนะนำหนามดำหรือโอฉีนะครับ ฝากไว้สักต้นสองต้นนะครับ ปลูกไว้ แต่ที่แพงที่สุดก็จะเป็นตระกูลกบนะครับ ผมเล็ดตระกูลกบ ไม่ว่าจะเป็นกบสุวรรณกบพิกุลกบชายน้ำนะครับ ผมเน้นตระกูลกบนะครับ เยอะเลยนะครับ ที่ผมปลูกไว้ส่วนมากก็จะเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็เอาไว้ศึกษาสายพันธุ์แล้วก็แชร์ สิ่งต่างๆนะครับ ทั้งดีและไม่ดีนะครับ ทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จเพื่อให้สมาชิก ได้มี ประสบการณ์นะครับ เพื่อที่จะดูแลสวนทุเรียนของท่าน ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ